เอาละครับผมมาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับกับประวัติบุคคลนะครับ ประวัติบุคคลในครั้งนี้ก็คือประวัติของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตนะครับหรือใครๆก็เรียกท่านว่า หลวงพ่อโตนะครับผมหลวงพ่อโตพรหมรังสี ประวัติของท่านนั้นเป็นที่ประทับใจของชาวไทยหลายคนนะครับผมอย่างไรก็ตาม อย่างที่เห็นก็ไม่ต้องพูดกันถึงนะครับว่าเพราะหลายท่านทราบกันดีว่าในเกียรติศัพท์อันน่าเลื่องลือของสมเด็จโตนั้นโดยที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตนั้น ได้เคยเป็นเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตารามนะครับในเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า และวัดระฆังเป็นวัดอยู่ในพื้นที่เขตบางกอกน้อย ชาวบางกอกน้อยจึงถือว่าท่านเป็นเสมือนเพชรประดับในเรือนใจของชาวบางกอกน้อยนะครับผม และแน่นอนว่าในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นวันวันที่เขตบางกอกน้อยมีอายุครบ แปดสิบ ปี ที่ผ่านมานั้น เรียกได้ว่าบทความครั้งนี้เป็นบทความที่ ระลึกถึงและเพื่อสืบสานความเป็นตำนานต่อไปนะครับผม ประวัติสมเด็จโตพุทธสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนั้น เกิดเมื่อ วันพฤหัสที่ สิบเจ็ด เมษายน สองสามสามหนึ่ง สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด นะครับตรงกับวัน ขึ้น ตรงกับเดือนห้าขึ้นสิบสองค่ำปีวอกนะครับผม ถ้าเป็นจุลศักราชก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เวลาแบบพระบิณฑบาต หกโมงสี่สิบห้า ย่ำรุ่งเก้าบาท มารดาชื่องุดเกต บิดาไม่ปรากฏแน่ชัด บางแห่งอ้างว่าเป็นราชวงศ์ แต่เราก็ยังพูดถึงนะครับผม บวชเป็นสามเณรเมื่ออายุได้ สิบสาม ปี ณ วัดใหญ่เมืองพิจิตร ต่อมาย้ายมาศึกษาพระปริยัติธรรม ณ เมืองชัยนาท พออายุได้ สิบแปด ปี ก็ย้ายมาศึกษากับอาจารย์แก้ววัดบางลำพู กรุงเทพ และยังได้ศึกษาพระปริยัติธรรมกับเสมียนตราด้วง ขุนพรหมเสนา ปลัดเสนา ปลัดกรมนุเสมียนบุญ และพระกระแส ต่อมาได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระลูกยาเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงอดิศรสุนทร พระบรมโอรสาธิราชได้ทรงโปรดมาอยู่กับสมเด็จพระสังฆราชในวัดมหาธาตุ บวชเป็นพระภิกษุพอถึง พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด อายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี สมเด็จพระเจ้าฟ้าพระบรมราชโอรสทรงรับภาระบรรพชาเป็นนาคหลวงโดยให้ไปบวชที่วัดตะไกร จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งโยมแม่และญาติมีภูมิลำเนาอยู่ที่นั่น แล้วมาประจำอยู่กับพระสังฆราชวัดมหาธาตุต่อไป เป็นเจ้าวาดวัดระฆังเมื่อพระบาทสมเด็จพระ นั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามสวรรคตลงเจ้าฟ้าทูลกระหม่อมซึ่งบวชตลอด รัชกาลที่สามที่วัดบวรก็ลาสิกขาบทขึ้นเสวยราชเป็นรัชกาลที่สี่ แห่งราชวงศ์จักรี ก็ได้ทรงมีพระบรมราชโองการให้เป็นพระธรรมกิติ ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดระฆังเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ได้ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดได้ไม่นานพอถึงพุทธศักราช สองสามเก้าเจ็ด หรือพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็ได้โปรดเกล้าให้เป็นพระเทพกวี ต่อมาเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด ก็โปรดเกล้าให้เป็นพระสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พุทธาจารย์ ชาวบ้านทั่วไปต่างเรียกกันว่าสมเด็จพุฒาจารย์โตวัดระฆัง เรียกไปเรียกมาเหลือเพียงสมเด็จโตในที่สุดขณะที่โปรดเกล้าเป็นสมเด็จนั้นมีอายุได้เจ็ดสิบแปดปีอายุพรรษาห้าสิบหกพรรษาแล้ว ท่านมรณภาพจากอาการอาพาธซึ่งเราไม่ทราบโรคใน ประวัติของท่านนะครับผม มรณะเมื่อวันเสาร์แรมสองค่ำเดือนแปด ในปีวอกจุลศักราชหนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ดตรงกับวันที่ยี่สิบสอง มิถุนายนสองสี่หนึ่งห้าหรือก็คือตรงกับวันนี้นะครับผม ในเดือนนี้เวลาเที่ยงคืนเศษ บนศาลาใหญ่วัดอินทรวร อินวรวิหารบางขุนพรหม สรุปได้เลยว่าสมเด็จพระจันทร์สมเด็จพุฒาจารย์โตสมเด็จโตเนี่ยมีสิริ รวมชน รวมพระชนมพรรษานะครับรวมชนมายุของท่านได้แปดสิบห้าปี ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตารามได้ยี่สิบปีบริบูรณ์ดำรงฐานะดำศักดิ์สมเด็จพระพุฒาจารย์โตมาได้เจ็ดปีเศษหกสิบห้าพรรษาสมเด็จโตทรงถวายความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นที่ยิ่งไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมทุกประการนะครับผม ในด้านอัจฉริยภาพของและภูมิปัญญาของท่านนั้น ท่านสมเด็จพุฒาจารย์โตนั้นเป็นคนที่เกิดอายุได้ห้ารัชกาล ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลที่ห้ามีแม่เป็นชาวบ้านธรรมดานะครับชื่อใดนั้นตามประวัติหลายต่อหลายเล่มมิได้กล่าวอ้างให้ชัดเจน สมเด็จท่านเป็นคนอัจฉริยะภูมิปัญญาแตกฉานตั้งแต่เด็กโตจนโตนะครับขึ้นบวชเณรก็มีอุปถัมภ์ค้ำชูมาโดยตลอด ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับทางด้านโลกีหญิงใดๆมาชอบพอไม่เคยสนใจเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายมักไม่เชื่ออะไรง่ายๆชอบดูเหตุผลชอบคิดวิเคราะห์สติปัญญาจึงแตกฉานพอโตขึ้นมาอายุได้ครบบวชเป็นเพาะเป็นพระ ท่านก็บวชสละเณรเปลี่ยนบวชเป็นพระต่อไปเลยการบวชเป็นพระนั้นเป็นที่ฮือฮาชอบพอรักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่จนถึงกษัตริย์จัดเป็นนาคหลวงบวชเมื่อบวชเป็นพระเสร็จท่านได้เที่ยวสัญจรไปมาตามที่ต่างๆตามนิสัยของท่านที่ค้นคว้าหาความรู้จึงมุ่งศึกษาหาอาจารย์ต่างๆที่คงแก่เรียนด้านวิปัสสนากรรมฐานสมถะ จากอาจารย์ต่างๆของ เดินธุดงค์พงไพรไป ขณะนั้นยศของท่านยังไม่ได้ยศเป็นสมเด็จเป็นพระธรรมดาอาศัยท่านแตกฉานด้านปัญญาพระไตรปิฎกท่านรู้อย่างดีจิตใจท่านมุ่งแต่บูชาพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง ท่านจึงเริ่ม สร้างพระขึ้นมาสมัยที่ขณะนั้นยศยังไม่ได้เป็นสมเด็จท่านสร้างขึ้นตามใจของท่านรูปแบบพิมพ์พระสมเด็จที่ท่านสร้างตอนนั้นไม่ใช่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เรากำลังแสวงหาพระสมเด็จกันรูปทรงพิมพ์สมเด็จขณะนั้นเป็นรูปคดหอยคดคดหอย จับผงมาเป็นปั้นเป็นก้อนแล้วก็วนเป็นขดหอยปลุกเสกแจกชาวบ้านบางพิมพ์ก็เป็นรูปปูก็มีเป็นรูปต่างๆก็มีแสดงให้เห็นว่าท่านสมเด็จเริ่มสร้างพระสมเด็จตั้งแต่ยังไม่ได้ยศสมเด็จจากในวันในหลวง ในหลวงแต่งตั้ง วัดที่ท่านได้ไปอยู่แล้วก็หลายต่อหลายวัดแต่ในที่นี้เราจะเอาเฉพาะวัดที่สำคัญในตระกูลพระสมเด็จที่เล่นกันอยู่นั่นคือวัดเกศชัยโยวัดบางขุนพรหมและวัดระฆังทั้งสามวัดนี้ท่านได้สร้างพระสมเด็จขึ้นมาจนทุกวันนี้เราต่างก็เสาะแสวงหากันอยู่การสร้างนั้นท่านสมท่านสมเด็จจะปลุกเสกเดี่ยวแต่เพียงผู้เดียวเพราะฉะนั้นพลังจิตในพระสมเด็จทุกรุ่นทุกพิมพ์จึงเป็นพลังจิตของท่าน หลังจากที่ท่านได้ร่ำเรียนจนสำเร็จวิปัสสนากรรมฐานชั้นสูงท่านก็ได้มีอาจารย์อยู่คนหนึ่งอาจารย์คนนั้นท่านผู้อ่านอาจจะนึกเดาถูกนั่นคือสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน เหตุที่เรียกว่าสังฆราชสุกไก่เถื่อน เพราะมีไก่ป่าท่านสังฆราชเอามาเลี้ยงจนเชื่องเล่นกันได้จึงได้ฉายาว่าสังฆราชสุกไก่เถื่อน พระสังฆราชนั้นเป็นอาจารย์ของสมเด็จโตพร่ำสอนวิชาต่างๆให้จนสมเด็จโตเก่งแตกฉานทุกอย่างสมัยนั้นสมเด็จพระสังฆราช สุกไก่เถื่อน ได้สร้างพระสมเด็จวัดพลับขึ้นมาปลุกเสกเอง ซึ่งสมเด็จโตก็รู้จากนั้นมาไม่นานท่านสมเด็จโตก็ได้มาเป็นเจ้าวัดวัดระฆัง จากการที่ได้รับยศเป็นถึงพระสมเด็จ ถึงสมเด็จนั้นท่านจำใจยอมรับเพราะตอนนั้นในหลวงเป็นเจ้าฟ้าซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะฟ้านั้นปกคลุมพื้นดินไปหมดจะหนีฟ้าก็ไม่พ้นแต่ถ้าเป็นเจ้าแผ่นดินสมเด็จโตท่านมีความรู้ย่อมหนีพ้นจึงไม่รับยศ หนีออกนอกแผ่นดินโดยเดินธุดงค์ไปหลายเดือนเพื่อหนียศแต่นี่กษัตริย์เป็นยศถึงเจ้าฟ้าไม่พ้นจึงจำใจรับยศสมเด็จ และเป็นเจ้าวาดตั้งแต่นั้นมาขณะนั้นเองเหตุการณ์ต่างๆที่แปลกแหวกแนวพิสดารมากมายตลอด และตลกขบขันนั้นก็มีเกิดขึ้นบ่อยๆอาทิเช่น มีฝรั่งต่างชาติรู้ข่าวว่าท่านสมเด็จโตเก่งอัจฉริยะ จึงลองภูมิปัญญาท่านสมเด็จโตว่าจุดศูนย์กลางของโลกอยู่ตรงไหนท่านสมเด็จโตตอบฝรั่งไปว่าจุดศูนย์กลางของโลกนั้นอยู่ทุกหนทุกแห่งบนพื้นโลก ไม่ว่าฉันจะไปยืนณที่ใดตรงนั้นคือจุดศูนย์กลางของโลกฝรั่งถามว่าท่านพิสูจน์ให้เห็นได้ไหม ท่านสมเด็จโตตอบว่าฉันจะพิสูจน์ได้แล้วว่า ฉันพิสูจน์ได้แล้วท่านจะว่าอย่างไรฝรั่งไม่ตอบจากนั้นสมเด็จโตก็ถือตาลปัตรมือหยิบสายสิญจน์แทนเชือกเอาสายสิญจน์ผูกที่ตาลปัตรแล้วเอาตาลปัตรปักดินแล้วดึงเชือกสายสิญจน์ให้ตึงกางออกใช้ปลายนิ้วแทนดินสอจากนั้นก็ลากลงบนพื้นดินเป็นวงกลมท่านสมเด็จบอกว่าวงกลมคือโลกเพราะฉะนั้นฉันยืนอยู่บนจุดศูนย์กลางของโลกตรงจุดที่ตาลปัตรปักดินนั่นแหละ เมื่อเป็นเช่นนี้ฝรั่งยอมแพ้กลับไปยังมีอีกหลายเรื่องที่ท่านสมเด็จโตย่อมรู้กาลเวลาอนาคตมีครั้งหนึ่งหญิงจีนมาขอหวยท่านสมเด็จโตแอบมานัดกับเด็กวัดโดยแนะให้ขึ้นไปคุยกับสมเด็จโต บนกุฏิให้เด็กวัดชวนพูดแล้วบีบนวดไปจากนั้นเด็กวัดก็ถามท่านสมเด็จโตว่าท่านตาท่านตาหวยงวดนี้มักจะออกอะไร เมื่อสมเด็จโตได้ยินดังนั้นท่านก็ตอบว่าข้าตอบไม่ได้เว้ยเดี๋ยวหวยของข้าจะรอดล่องขณะนั้นก็บังเอิญอาเจกคนนี้ก็แกแอบอยู่ใต้ถุนกุฏิแกแอบได้ยินสมเด็จโตพูดอย่างนั้นก็เปิดแนบไปทันที อาเจคนนี้ก็รีบหนีไปทันที นอกจากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ยังมีเหตุการณ์อื่นๆมีครั้งหนึ่งขณะที่ท่านสมเด็จโตกำลังจะไปธุระบังเอิญเรือติดลมต้องเข็นเรือกันท่านสมเด็จโตได้เอาพัดยศวางไว้ในเรือแล้วรีบมาช่วยคนอื่นซึ่งเป็นลูกศิษย์เข็นเรือเออชาวบ้านแถบนั้นแลเห็นเข้าหัวเราะชอบใจขบขันพูดตะโกนออกมาว่าลูกท่านสมเด็จเข็นเรือเสมือนหนึ่งล้อเลียนท่านในเชิงปัญญาขบขันเมื่อเป็นเช่นนั้นสมเด็จโตก็พูดออกมาว่า สมเด็จเขาไม่ได้เข็นเรือหรอกจะสมเด็จท่านอยู่บนเรือว่าแล้วท่านสมเด็จโตก็ชี้มือไปที่พัดยศในเรือเมื่อชาวบ้านต่างได้ยินได้ได้แลเห็นแล้วก็เงียบกริบไม่ว่าอะไร เรื่องพิสดารอย่างนี้ก็ก็มีเกิดขึ้นเราขอพาท่านไปดูเหตุการณ์ในอีกลักษณะหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องลองภูมิกัน มีครั้งหนึ่งท่านในหลวงได้มีราชโองการโปรดเหล่าให้ โปรดเกล้าให้ท่านสมเด็จโตเข้าเฝ้าถวายพระธรรมเทศนาในวังเมื่อสมเด็จโตท่านมาถึงนั่งธรรมาสน์ก็เสร็จ ก็เอ่ยปากพูดว่า ตีพระมหาบพิตรก็รู้ชั่วพระมหาบพิตรก็รู้เพราะฉะนั้นวันนี้อากาศแจ่มใสดีเอวังก็ด้วยปะมีประการฉะนี้ เมื่อเจ้าหลวงได้ยินดังนั้นก็แลเห็นท่าน โตลุกจากธรรมาสน์แล้วก็มิได้มองมองเจ้าหลวงเจ้าหลวงเห็นดังนั้นจึงเอ่ยปากเรียกสมเด็จโตว่าท่านโตท่านโตทำไมถึงเทศจบเร็วจังไงไม่เข้าใจ ท่านโตก็เฉลยว่าที่พูดอากาศแจ่มใสดีกรีก็รู้ชั่วก็รู้ก็หมายความว่าวันนี้จิตใจของพระมหาบพิตรนั้นรื่นเริงสดชื่นปราศจากความหม่นหมองใจก็คือความหมายที่ว่าอากาศแจ่มใสดีอาตมาจึงเทศเพียงเท่านี้ เพราะไม่รู้จะพูดอะไรเมื่อพระมหาบพิตรได้ยิน สดับฟังนั้นก็รู้สึกเข้าใจในความหมายเรื่องการเทศนั้นออกมา เป็นยังไงท่านท่านผู้ชมท่านผู้อ่าน ท่านผู้ฟัง เรื่องราว แหวกแนวพิสดารแสดงถึงภูมิปัญญาอัจฉริยะของท่านสมเด็จโตยังมีอีกมากมายที่จะบอกเล่าให้ท่านผู้อ่านได้รู้กัน มีอยู่ตอนหนึ่งขณะเจ้าหลวงเสด็จ ขณะเจ้าหลวงเชิญสมเด็จโตมาเทศวันนั้นท่านโตเทศนานและนานเล่าจนกิริยาอาการของเจ้าหลวงเริ่มเหนื่อยหน่ายหงุดหงิด พอท่านโตเทศเสร็จเจ้าหลวงถามว่าท่านโตว่าท่านโตวันนี้ทำไมเทศนานจังเราเมื่อยเหนื่อยอยากจะถามท่านโตได้ยินดังนั้นก็ตรัสตอบว่า ก็วันนี้จิตใจมหาบพิตรเต็มไปด้วยความทุกข์เราร้อนในอารมณ์ตลอดเวลาจึงเทศให้มันเย็นจึงนานไปหน่อย ยังมีอีกเรื่อง